โอ้ โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องคอยทั้งดอนแหนงฝ่าเอ้ยนอฝ่าห้องแหงทั้งขอนแก่นขั้นฝ่าห้องเน้นพุ่นเน้นพี่ชวีวันคิดฮอดสู่ ยามสิเข้า แม่นบ่นอน แม่นบ่นอน โอ้ยละนา เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยอาวสันสุสินการล่ำสิได้เตาล่ำทั้งยาบัดสีม่วนชวนเจ้าให้หำฮอนอาวสันสุสินการล่ำสิได้จากฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป่าครูสุคนนาฬิกาตีหาถึงเวลาแจ้งสว่างท้องฟ้าสางไกลกระโจกเจกจนคนเฒ่าก็ตื่นมามือขวาหาของเขียวมาตำบกมาขั้วขาพ่อใหญ่หาแอบห่างมือขวใส่กอกยาแสงไฟมาแดงเมาคนเป็นเล่าสุบหวดหวดไว้ไม่หนวดบ่หูสูเอ้ยตื่นละแม่เสียงแง่หลานไผให้เอาไว้ไว้กินนมแน่แม่มันยังบ่หูเมาห่วงสวงแต่นอนเด็กก่อนตอนเสียงควายตู่ถูเสาเฮือดังเฮือขาดไก่กระจาบจัดจนต้นตุ่มเคียขี้ดินพักตำนินแม่พ่วมเหลื่อมแสงทองผลซองใบกล้วยเปลืองเปิ้นปิ่นจวนแจงสว่างมาดังไฟสาเดอลาถึงเวลาสิตักบาทเสียงฮือสาดกัวคักตึงตีแปนจะต้อยตำหมอลำจวนลงหานวันดีสีซองเด็กหน่อยนอนลองงองให้ปุกนองเจ้าเกียมือปุกกันซาเดอลาวันดีสีสว่างทั้งศรัทธาลูกหาเห็ดออมตุ่มข้าวพร้อมเจ้าพองหวาน อันนี้ละล้านคอลาเดอร์ค่ะชวีลาไปก่อนยามตะเวนนอนนอนสิไปยืนที่เลี้ยวมือสี่ใส่ผู้ใดชวีว่านางมาเสียใจตั้งแต่บ้านทางบ้านอยู่คนที่ตำบลพ่อแม่เอ้ยสร้างบ่วนเวียนมาก็อยู่นำกันทีอันชวีว่านอกบ่อยากไกลผ้าข้างแต่ละโลบ่ได้งานนาก็จนมาปีหน้าพุ่นสิคงอวยมาหาขอให้ศรัทธาเฮ็ดกะแตงบุญนุนไว้คันลูกไปหาลาชวีวันก่อนหมู่ลันสิมาโอลองฉลองให้ค่าบ่แพงมือนี้ศรัทธาเจ้าทำบุญแจกจ่ายตะวันใสซองแจ้งมาพุ่นสิหังหนีบ่อยากพัดผักเว้นเว้นมาจองจำไปบ่อยากไก่ใส่คอพอเว้นหักผ้าเว้นจำเป็นแล้วเวลาหักมาไดขอไล่พวกพี่น้องศิลาทาน ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟัง โอ้ยละนา